I'm long gone.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ในช่อง Xenon Hub กันนั่นเองนะครับทุกคนครับและคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิวโปร Blox Fruits อัปเดต สิบเจ็ด กันนะครับทุกคนครับก็เป็นโปรค่าย Xenon Hub เช่นเคยนะครับทุกคนครับก็ใครที่ยังไม่ซื้อนะครับก็อย่าลืมไปซื้อในเว็บไซต์กันด้วยนะครับผมทุกคนฮะก็ราคาเนี่ยนะครับ Xenon Hub เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเกม Blox Fruits นะครับทุกคนครับก็ถ้าอัปเดต สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อย่างเงี้ยก็คือไม่ต้องซื้อใหม่นะครับก็คืออัปเดตโปรฟรีนั่นเองนะครับทุกคนครับโอเคนะครับทุกคนครับก็ใครที่นะครับยังไม่ได้ซื้ออ่าทั้งสองร้านนี้นะครับแบบผลปีศาจถาวรนะครับเรทสิบนะทุกคนก็อย่าลืมไปซื้อสองร้านนี้กันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้าน Emiko Shop นะครับหรือว่าจะเป็นร้าน Kawaii Shop นะครับก็สามารถไปซื้อทั้งสองร้านนี้ได้เลยนะครับก็เรทสิบทั้งคู่นะครับผมก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนครับอย่างแรกเลยนะครับทุกคนครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิว auto farm กันก่อนดีกว่านะครับทุกคนครับก็พอเรารันโปรแล้วนะครับทุกคนนะฮะมันก็จะมี auto farm level ตรงนี้ใช่ปะให้เรากดเปิดไปเลยนะครับแล้วก็เลือกอาวุธเป็น combat นะครับมันก็จะฟาร์มให้แบบนี้เลยนะครับผมก็จะอัพ stack นะครับเป็น melee แบบนี้นะครับนี่นะครับทุกคนเห็นไหมฮะ auto farm นะครับคือไวมากทุกคนนะครับคือฟาร์มอย่างไวนะครับทุกคนนะนี่ครับแล้วก็มีโหมด อาร์ ที เอ็กซ์ โหมดด้วยนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบสวยงามมากทุกคนฮะแล้วก็นะครับ auto farm เนี่ยนะครับก็คือฟาร์มมานี้เลยนะครับพอเวลสิบเดี๋ยวมันก็จะว้าไปฟาร์มเกาะนู้นให้นะครับทุกคนฮะนี่นะครับก็ฟาร์มไวมากๆนะครับผมทุกคนนะแล้วเราก็สามารถใส่โค้ด redeem ได้นะครับตรงนี้นะฮะมาที่หน้าของ Mix นะครับตรงนี้กด redeem ได้นะครับมันก็จะใส่เห็นไหมฮะใส่ให้นะครับทุกคนเห็นไหมฮะรอไปนะครับมันจะใส่กี่ชั่วโมงก็รอดูนะครับสามชั่วโมงนะครับทุกคน auto farm ชิวๆนะครับก็สามารถอ่าเปิดตัวนี้ได้นะครับทุกคนตัวนี้นะครับ Infinite Ability ซึ่งมันจะไวขึ้นนะครับวิ่งไวขึ้นนะครับก็ตัวนี้เนี่ยนะครับทุกคนครับมันสามารถเอ่อฮิวเลือดไวด้วยนะครับสำหรับเผ่านี้นะครับก็คือสามารถเปิดได้ตั้งแต่เวลหนึ่งเลยนะทุกคนแล้วก็ auto farm เนี่ยนะครับมันก็จะมีสามารถเปิดตัวส่วนของอ่าบูโซฮาคิให้นะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากทุกคนครับโอเคก็ผมจะเปิดไว้เนาะนะครับก็สามารถเปิดตัวนี้ได้ no not cooldown มันก็สามารถพุ่งได้รัวๆเลยนะทุกคนคือดีมากทุกคนฮะประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับก็จะเปิด auto farm ชิวไปได้เลยนะครับทุกคนฮะก็สำหรับใครนะครับที่คอมกากนะครับผมทุกคนนะแล้วฟาร์ม lag เนี่ยนะครับก็สามารถกดตัวนี้ เอ พี เอส ดูได้เลยนะครับกดเข้าไปเลยหนึ่งทีนะครับมันก็จะปรับภาพแบบนี้ให้นะครับซึ่งภาพนี้ก็จะเป็นภาพต่ำสุดแล้วนะครับผมสำหรับฟังก์ชันที่เราใส่ให้ auto farm ได้เลยนะทุกคนมันก็จะฟาร์มแบบนี้ให้นะครับทุกคนครับก็สามารถเปิดตัวนี้ได้นะครับ Screen เอ พี เอส Boost มันก็จะเป็นจอขาวแบบนี้นะครับก็สามารถปิดได้นะทุกคนแล้วสามารถลบ remove fog ได้นะครับก็ไม่ต้องไปปิดก็ได้นะทุกคนเนี่ยมันจะเป็นหมอกเงี้ยเห็นไหมฮะพอเรากดปุ๊บมันก็จะหมอกออกให้นะครับทุกคนฮะก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับมีอะไร setting ได้เยอะมากเลยนะทุกคนฮะ ไม่ใช่เพียงแค่ auto farm อย่างเดียวนะทุกคนครับ ก็สามารถฟาร์มผลได้เหมือนกันนะครับ ก็มันมีฟาร์มผลนะครับ ก็จะมีพวกส่วนของ auto farm บอสนะครับผม แล้วก็สามารถเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปหาบอสได้นะครับ แล้วก็ฟาร์มบอสรอนะครับ ลองมะที่เลเวลสองพันนะทุกคน แล้วก็ฟาร์ม Buddy Sword ดาบใหม่ของอัปเดต สิบเจ็ด นะทุกคนครับ แล้วก็ Halo Size นะครับที่เป็นเคียวเนาะ แล้วก็ Two Triple Katana นะครับสามดาบนะครับ ก็คือมันจะไปซื้อ สาม ดาบให้ไอ้ครบ สาม ดาบ มันก็ เอ เอฟ เค ซื้อ สาม ดาบให้นะครับ แล้วก็ auto บิซินโตนะครับ auto เรนโกคุ auto Saber auto โปร อย่างเงี้ยก็มีให้เหมือนกัน Dragon Trident อย่างเงี้ยก็มี Midnight Blade อย่างมีนะครับ พวกขายดาบโซโลสามดาบเนี่ยมันจะเรียกว่า auto Legendary Sword นะครับ ซึ่ง search อยู่ตรงส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ถ้าหาคนขายไม่เจอสามารถกดฟังก์ชันเนี้ยเพื่อแบบ hop server เนี่ยก็คือแบบเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปหาได้นะครับ Auto Enchantment ก็คือคนขายฮาคิสังเกตที่เป็นขายตามสีนะครับทุกคนครับ ก็มันจะขายสุ่มเกิดนะครับ ก็ถ้ากดกดเปิดไว้นะครับ แล้วเวลามันขายเนี่ยมันก็จะซื้อให้ auto เลยนะทุกคน คาเวนเดอร์ก็เหมือนกันครับ เป็นดาบเหมือนกัน Twin Hook เหมือนกันนะฮะทูชิตะก็เหมือนกัน ยามะก็เหมือนกัน Dark Danger ก็เหมือนกัน ก็จะฆ่าบอสนะครับตัวเนี้ยฟังก์ชันเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีทำ auto หมัด Superhuman นะครับ Sharkman Karate Deadman วี สอง Electric Cloud วี สอง นะครับ ก็มีให้เหมือนกันนะครับทุกคน Auto Dragon Talon ก็เหมือนกันครับ แต่ว่าฟังก์ชันพวกนี้ผมแนะนำว่าให้ทำในโลกสองแล้วก็โลกสามนะทุกคน คือโลกแรกเนี่ยพยายามฟาร์มเวลเนี่ยครับให้มันตันก่อนนะทุกคนครับ เพราะว่าฟังก์ชันพวกนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับในโลกแรกนะครับ เช่น Elite Hunter ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน ใช้แทบใช้อะไรไม่ค่อยได้นะครับ แบบในโลกแรกนะครับ ผมแนะนำว่าให้ฟาร์มไปโลกสองก่อนนะครับทุกคนฮะ ก็สามารถเปิดฟังก์ชัน Auto New World ได้เลยนะครับ พอมันเลเวลเจ็ดร้อยตันแล้วเนี่ยนะครับ แล้วเราเปิดฟังก์ชัน Auto New World ไว้เนี่ยนะครับทุกคน มันก็จะทำ quest ไปโลกสองให้เลยนะครับทุกคนฮะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ Fast Attack กับ Auto Rejoin ผมแนะนำว่าไม่ต้องปิดนะครับ Fast Attack ก็คือตีไวนะทุกคน Set Spawn Point เนี่ยก็คือเปิดไว้นะครับ เวลาเราตายเนี่ยก็จะเกิดเกาะนี้ให้นะครับ เวลาฟาร์มอยู่เกาะไหนนะครับ มันก็จะ set spawn ให้อัตโนมัติเลยนะครับ ทุกคนครับ นะครับทุกคน ตรงนี้ไม่ต้องไปเปิดก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับยังไม่จำเป็นนะครับสำหรับโลกแรกนะครับทุกคนฮะ Combat เนี่ยนะครับ ก็จะมีเลือกคนนะครับ เลือก player นะครับ แต่ว่าผมอยู่คนเดียวเนาะนะครับทุกคนฮะ ก็จะมีแค่ผมคนเดียวอยู่ที่อยู่ในเซิร์ฟนะครับ ก็จะมี อี เอส พี ต่างๆด้วยนะครับ อี เอส พี หาคนเลยนะครับ สามารถไปดูคลิปอสอนวิธีการใช้พวกฟังก์ชัน พี วี พี ได้นะทุกคนฮะ ซึ่งผมแปะไว้ให้แล้วนะครับ ก็สามารถไปดูกันได้นะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับทุกคนฮะ ก็ Island นะครับทุกคนนะมันสามารถวาร์ปไปได้ทุกเกาะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาะนี้ Frozen Island ไอ้ Frozen Village เนี่ยมันก็จะวาร์ปไปให้ Go Teleport นะครับ มันก็จะวาร์ปไปให้นะทุกคนครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือเกาะ Frozen นะ ถ้าจำไม่ผิด มันก็จะวาร์ปมาให้ แต่เรายังขยับตัวไม่ได้ ให้เรากดปิดหน่อยนะครับ Island เอ เอส พี มันก็จะบอกชื่อทุกเกาะเลยนะครับทุกคนนะเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็ Flower เนี่ยนะครับ มันจะบอกเฉพาะอ่าอ่าดอกไม้ที่มันเกิดนะครับ ถ้ามันเกิดแล้วมันก็จะเด้งให้นะทุกคน แล้วก็จะมีผลปีศาจเกิดนะครับ แต่ว่าอันนี้มันยังไม่เกิดนะครับ มันก็เลยยังแบบไม่มีนะครับ Chest เอ็กซ์ พี มันก็จะเป็นเกี่ยวกับกล่องนะครับทุกคน โอเค ประมาณนี้นะครับทุกคนฮะ Teleport S Blue ก็คือแบบว่า Teleport มา world นี้ก็คือ world แรก Second Sea ก็คือโลกสองนะครับ โลกสามก็คือซูนั่นเองนะทุกคนฮะ ถ้าเรายังทำ quest อะไรไม่เสร็จไม่สามารถแบบ warp ไปได้นะทุกคน แล้วก็จะมีแบบพวก <coughs> พวกซื้อวุธต่างๆเลยนะครับ ก็โลกแรกก็สามารถกดซื้อได้นะ แต่ว่าถ้าตังค์ไม่พอเนี่ย มันก็กดซื้อมันก็ไม่ติดครับทุกคนนะถ้าแบ็คเล็กเนี่ยผมรู้สึกว่ามันต้องหนึ่งแสนเมลีนะครับถึงจะซื้อได้ แต่ผมยังตังค์ไม่พอนะครับทุกคน ก็นี่นะครับนี่คือรหัสหลักผมนะครับ ที่คือฟาร์มเวลตันหมดแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทุกฟังก์ชันเลยนะทุกคนฮะ ก็คือผมมีแทบครบทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วค่าหัวผม ยี่สิบสี่ ล้านนะฮะ ก็คือที่ค่าหัว ยี่สิบสี่ ล้านได้เพราะ Xenon Hub เลยนะครับทุกคนครับ นี่ เช่นฟังก์ชันนี้แบ็คเล็ก แล้วกดซื้อไปใช่ไหมมันก็จะซื้อให้เห็นไหมครับ อืม เปลี่ยนได้ไวมากนะครับทุกคน เห็นปะซื้อได้หมดเลยนะครับ ผมก็ใช้ใช้เป็นใช้เป็น Super Human นะครับทุกคน ตัวนี้นะครับ ก็สามารถซื้อพวก ability ได้เหมือนกันนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนฮะ แล้วก็มี Candy นะครับ ก็สามารถใช้ Candy ที่เป็นอีเวนต์ใหม่เนี่ยไปซื้อได้นะครับทุกคนครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาหน้ารหัสไก่ก่อนนะครับ ก็จะมีหลาย ๆ อย่างเลย Control Click ที พี ก็คือ Control แล้วกดคลิกเนี่ยมันจะวาร์ปไปให้ เห็นไหมฮะ คือเฟี้ยวมากเลยทุกคน แล้วก็มีคลิก ที พี ทู นะครับ มันก็ได้ตัวนี้มา Teleportation เนี่ย ก็คือกดเลขสองปุ๊บใช่ปะแล้วก็กดวาร์ปไปตรงไหนก็ได้ เห็นไหมครับ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนฮะ แต่วาร์ปไปไกลๆผมคิดว่าไม่น่าวาร์ปได้นะครับผม โอเคนะ แล้วก็จะมีคลิก inspect enemy นะครับ เวลาคลิกเนี่ยมันก็จะเห็นชื่อมันเห็นปะบอกเวลด้วยนะครับ นี่ก็คือสวยมาก Highlight Mode นะครับ มันก็จะเป็นปิด ยู ไอ ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็มีฟังก์ชัน unlock ability ด้วยนะครับทุกคนฮะ ก็สามารถเปิดใช้ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้านี้นะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลบอกนะเซิร์ฟเวอร์มีกี่คนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะตรงนี้ Grab All Fruit เป็นการดึงผลนะครับ ถ้าผลปีศาจวางอยู่นะครับ แล้วมันเกิดเนี่ยเราก็สามารถกด Grab All Fruit ได้เลย มันก็จะดึงให้นะทุกคน นี่ครับ ability ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกลง dungeon นะครับ ก็สามารถใช้โปรลงดันได้นะครับ รหัสเนี่ยผมก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็มียันผลผลทรายเลยนะครับ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับในอัปเดต สิบเจ็ด นะ ทุกคนก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็กดเลือกนะครับ แล้วก็ Auto Buy Chip นะครับ ซื้อให้เรียบร้อยนะครับผม Auto Select Dungeon นะครับ เห็นว่ามันซื้อให้ Special เนี่ย แล้วเราก็ Auto Start เลยนะครับ Auto Farm Dungeon Auto Awake ให้เรียบร้อย มันก็จะวาร์ปไปวาร์ปไปลงดันให้นะครับ ทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน Teleport ด้วยนะ ไม่ต้องใช้ก็ได้ เปิดแค่ฟังก์ชันประมาณนี้ก็ได้นะครับ ก็คือซื้อชิปปุ๊บเนี่ย มันก็ซื้อให้เห็นปะ Auto Start ก็คือเริ่ม เริ่มลงดันให้นะครับ เดี๋ยวมันจะลงดันให้ Auto Farm Dungeon ก็คือแบบว่าปล่อยให้มันฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ Auto Awake ก็คือสมมติว่าถ้าจบ dungeon แล้วมันก็จะ awake ให้อัตโนมัติเลยนะครับทุกคน ซึ่งผมเลือกเป็น ที่มัน auto select dungeon ให้ก็คือว่าผมใช้เป็นผลมืดนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมแบบมันเลือกผลมืดให้นะครับ ถ้าเราใช้ผลทรายอย่างเงี้ย มันก็จะเลือกเป็นผลทรายให้นะครับ ทุกคน ประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับ ก็จบตรงหน้านี้นะ หน้าสมิธก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือมีเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูกันว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ ตรงนี้เลยนะครับ Open Title Inventory ตรงนี้เปิดไม่ได้นะครับ เอ้ย เปิดได้นี่หว่า เออ โลกแรกเปิดได้มั้ง แล้วก็จะมี Title แบบบอกหลายๆอย่าง ก็สามารถเปิดได้เลยนะ อันนี้ Devil Fruit Inventory กล่องตัวเรานะครับ แล้วก็พวกผลปีศาจที่เป็นเก็บผลเข้าตัวนะทุกคน แล้วก็จะมี Haki Color นะครับ หลายๆอย่างนะครับ แล้วก็มีบินนะครับ บินแบบเนี้ย บินได้นะครับ แล้วก็มี No Clip No Clip ก็คือแบบว่าทะลุได้นะครับ แบบเนี้ย ดูนะ ตอนแรกผมทะลุไม่ได้ใช่ไหมกด No Clip มันจะทะลุได้นะครับ สักที่หนึ่งอะได้สักที่หนึ่ง ตรงไหนได้ก็คือได้เลยนะทุกคน ประมาณนี้นะทุกคนฮะ รีมูฟโคนไม่ต้องสนใจครับ เพราะว่าเอาออกไปแล้วนะครับ Fake Stack ครับทุกคนฮะ ผมสอนใช้ดีกว่า ตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมต้องการเปลี่ยนไปเป็น fake นะครับ ก็คือหลอกนะครับ เอาไว้แกล้งเพื่อนได้เพราะว่าเราเวลยี่สิบหกใช่ป่ะ ผมต้องการไปเวลสามพัน กด enter เห็นป่ะ สามพัน max เลยนะครับ เห็นไหม ประมาณนี้เลยนะทุกคน คือดีมาก มันเฟี้ยวมากนะครับ ประมาณนี้นะ ซึ่งไม่ต้อง fake ก็ได้ enter ไปหนึ่งที เวลศูนย์ โอเค ถ้าเราปิดมันก็น่าจะกลับเวลเดิมนะทุกคน ไม่ก็ออกเกียร์เข้าใหม่ก็หายนะครับ fake ค่าหัวก็เหมือนกันนะครับ ได้หมดเลยนะครับทุกคน อันนี้เป็นพวกแบบว่าปรับดาบเดี๋ยวรู้นะทุกคนฮะ มันก็จะแบบสีดาบเนี่ยจะเป็น rainbow เลย ซึ่งสวยมากทุกคนฮะ ก็สามารถใช้กันได้ setting เนี่ยนะครับ ก็จะมีเพลงเปิดฟังได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มี webhook แปลกต่างๆเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Xenon Hub นะครับ ผมก็อธิบายให้คร่าวๆนะครับทุกคนครับ ก็ใครชอบคลิปนี้แหละก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะทุกคนฮะ ก็จบคลิปไม่มีแค่นี้นะครับทุกคนครับ ก็สามารถไปซื้อ Xenon Hub กันได้นะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมก็อธิบายสั้นๆให้แล้วนะครับทุกคนครับ ก็ไปเจอในคลิปหน้านะครับผมทุกคนนะก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับทุกคนครับ โอเค เจอกันฮะ สวัสดีครับ